ที่จะ ทำกิจกรรม Big Cleaning Day นะซึ่ง ในวัตถุประสงค์ดังกล่าวนั้นคงจะได้รับทราบจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
อย่างสูง กระผมนายสุพล เชื่อมพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยนครราชสีมา ในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day สองพันยี่สิบ เปิดเรียนมั่นใจปลอดภัยโควิด ต่อต้านยาเสพติด พิชิตยุงลาย ใครขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างท่านเป็น
ใจให้กับ ผู้ปกครองสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียน เพื่อส่งเสริมสุขภาพและความและยุงลาย ของโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมาณบัดนี้ ครับ ขอบคุณท่านดรวิมาน วรรณคำประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับ
มากค่ะคือในสำนักงานเขตเราเนี่ย ตั้งแต่แรกเราก็มีการรณรงค์เรื่องของการป้องกันโควิด
ครับ
ป้องกัน โควิดอยู่แล้วนะมาในช่วงที่เตรียมการของวันนี้นะคะ โดยเฉพาะเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่แล้วก็การจัดชั้นเรียนเนี่ย
ครับ
เรารณรงค์พร้อมกันทั้งห้าสิบโรงเรียน
ครับผม
ห้าสิบโรงเรียนทั้งห้าสิบโรงเรียนของเราในเบื้องต้นนะเมื่อช่วงกลางเดือนเราก็ได้สำรวจความพร้อมของโรงเรียนในการเตรียมความพร้อมตรงนี้นะ
ครับ
มีโรงเรียนที่มีความพร้อมนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปิดเนี่ยคือสามสิบเจ็ดโรงเรียนนะ
ครับ
อีกสิบสามโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ยังมีข้อ บกพร่องที่จะต้องต้องต้องแก้ไขอยู่นะอีกสิบสามโรงเรียนแต่ในสิบสามโรงเรียนเนี่ยก็ได้ดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ครบทั้งห้าสิบโรงเรียนเรามีความพร้อมนะมีความพร้อม
ครับผม
สำหรับเรื่องการจัดการเรียนการสอนเนี่ยโรงเรียนนะได้เลือกแบบในการจัดการเรียนการสอนนะส่วนใหญ่ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่นะฮะคือเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือกสลับสลับวันมาเรียน
ครับ
นะสลับวันมาเรียนก็คือแบ่งห้องหนึ่งแบ่งเป็นสองเป็นสองเป็นสองห้องนะฮะพอจัดสลับนะมาวันเว้นวันนะส่วนส่วนใหญ่จะเป็นประเภทนี้นะจะไม่ค่อยมีแบบมาเก้าวันแล้วหยุดอย่างเงี้ยนะคะก็เพราะว่าเราหลักก็คือใช้การเรียนการสอนทางออนไลน์เป็นหลักนะฮะใช้ออนไลน์เป็นหลักนะคะสำหรับผู้ที่มาก็คือมาทบทวนมาดูกิจกรรมหลังจากที่เรียนออนไลน์ไปแล้วคนที่มาโรงเรียนก็คือมาทบทวนกิจกรรมในในส่วนที่ที่ทางที่เราสอนทางออนไลน์ไป
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับ
สำหรับคนที่ไม่ได้มาก็คือเรียนออนไลน์ต่อต่อก็เป็นการวางแผนเรียนล่วงหน้านะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะอันนี้คือคือหลักของของของพวก
ครับผม